สร้างการ์ตูน Minecraft โดย KRK Animation ให้เสียงภาษาไทยโดย KRK Channel โอ้ย วันนี้อากาศร้อนเว้ยเฮ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ยโอ
โอ้ยโอ้ย ฉันต้องรีบไปทำงานแล้ว
้ยปวด
ไม่ได้แล้วสายแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ เข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยนั่นไอ้แชมป์ว่าจะไปกินปลาปิ้งนี่นะสายแล้วสายคันนี้เหรอเนี่ยให้เร็วเลยโอ้ยด่าแล้วแน่เลยแน่เลยเนี่ย
เจ้านายจะด่าแล้วเนี่ย
จะทันไหมล่ะเนี่ยโอ้ยตายแล้วร้านปิดหนีแล้วแน่เลยโอ้
เฮ้ยปลาร้านเราอร่อยที่สุดแล้ว <laughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย เลือกตามสบายเลยนะครับผม <laughs> โอ้โหมาช้าแบบนี้ไม่ต้องมาแล้วมั้งปลาเขาจะขายหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็เร็วแล้วเนี่ยนี่ก็เร็วสุดแล้วนะ
เออ ให้มันจริงเถอะ เอาแล้วนี่จะสั่งอะไรก็สั่งเขาไปดิ
เฮียครับขอแบบไม่สุกนะครับ เออยังไงดี แล้วก็ไม่เอาก้าง แล้วก็ขอไม่เอาเนื้อด้วยนะครับ
ไม่ต้องแดกแล้ว
เฮ้ย
สัตว์ เรื่องมากจริงๆเลยมึง เฮ้ย วันหลังจะไม่พามากินละ ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสกินเท่ไหม